เบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
เลือกใครเลือกใคร
ค่ะ
เอาขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อย
ไปลุยลุย
สวัสดีชาวอินสตาแกรมครับตอนนี้โค้งสุดท้ายเลือกตั้งซ่อมนะครับพิษณุโลกเขตหนึ่ง
บ๊ายบายเจอกัน เบอร์อะไรเบอร์อะไร
ผมอยู่กับ คุณโฟกครับ แล้วก็
เลือกใครเลือกใคร
หมออ๋องนะครับเรา
โอเคเจอกันครับทุกคนสู้ๆครับ
โชว์บรรยากาศครั้งสุดท้ายในการ
คุณเอาอันใหญ่ดีกว่า
หาเสียง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกครับนี่คือโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วครับของการหาเสียงครับ
เพราะว่า ฟังเขาก่อนก็ได้ครับ
เบอร์หนึ่งจากพรรคประชาชนครับผมโฟกณัฐชนนครับมาขออาสาทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องนำเรื่องของคนพิษณุโลกเข้าไปพูดในสภาแก้ปัญหาที่ต้นตอครับ
แล้วก็มี
เบอร์หนึ่งจากพรรคประชาชนครับ 15 กันยาพรุ่งนี้แล้วครับ8
พี่น้องสื่อมวลชนรออยู่ข้างหน้า
โมงเช้าถึง5 โมงเย็นสวัสดีครับ
สวัสดีคร
เบอร์หนึ่งันะคุณแม่นะขอบคุณครับ
บเบอร์หนึ่งนะเชียร์กันเชียร์กัน
ขอบคุณครับเบอร์หนึ่งครับทุกท่านครับจากพรรคประชาชนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้หมออ๋องร่างทองครับ หมอสวัสดี
เบอร์หนึ่งจากพรรคประชาชนนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ช่วยกันเชียร์นะครับช่วยกันเชียร์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
5,000 คนละ
โอ
ครับเบอร์ห้นึ่งนะครับจากพรรคประชาชนนะครับ
ย ช่วยกันเชียร์ครับผม
เกี่ยวก้อยควงแขนกันไปครับทุกท่านเกี่ยวก้อยควงแขนกันไปครับเบอร์หนึ่งจากพรรคประชาชนสวัสดีนะครับพี่ครับขอบคุณครับ
นะพรุ่งนี้ไปชนะกันนะครับ
ตัดสินใจแล้วชวนเพื่อนๆไปด้วยนะครับเบอร์หนึ่งจากพรรคประชาชนนะครับ สวัสดีร้านกล้วยปิ้งกล้วยทอดสวัสดีพี่แกล็บครับเบอร์หนึ่งจากพรรคประชาชนนะครับพรุ่งนี้แล้วนะ
เอ๊ะอะไรได้นานเท่าไหร่ ไลฟ์ได้นานเลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าก็คงไม่นานมากเพราะว่าเดี๋ยวเป็นทีละหย่อมๆเลยให้เห็นบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่ เบอร์หนึ่งจากพรรคประชาชนครับ สวัสดีครับร้านเครปครับเบอร์หนึ่งจากพรรคประชาชนนะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับพรุ่งนี้ไปเลือกตั้งกันครับเอร้อยปั่นครับเบอร์หนึ่งจากพรรคประชาชนนะครับ
สวัสดีครั บ
เดี๋ยวแป๊บนึงได้ปะครับก็ โค้งสุดท้ายผมก็ค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับนะครับจากพี่น้องชาวพิษณุโลกเป็นอย่างดีครับก็บอกว่าเบอร์หนึ่งแน่นอนแต่ว่ายังมีที่กังวลอยู่ก็คือว่ายังไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้คูหาอยู่ที่ไหนยังไม่แน่ใจว่าหา บัตรประชาชนตัวเองเจอหรือเปล่านะครับแล้วก็พรุ่งนี้เท่าที่ดูในพยากรณ์อากาศอาจจะมีฝนตกตอนประมาณ 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นครับถ้าเอา3ปัจจัยนี้มาก็คือเย็นนี้เรา กลับไปที่บ้านนะครับเข้าไปที่ตู้ไปรษณีย์หาดูว่าคูหาต้องไปที่ไหนหาบัตรประชาชนัให้เจอครับ
สวัสดีคร บพรุ่งนี้เบอร์หนึ่งนะครับ
แล้วก็ ผมว่าไปตั้งแต่เช้าจะดีกว่าถ้าไปช่วงเย็นๆเนี่ยอาจจะมีฝนตกก็อาจจะไม่สะดวกั
พรุ่งนี้ไปกาเบอร์หนึ่งกันครับ พรุ่งนี้กาเบอร์หนึ่งนะคร บ
ก็ขอให้การเลือกตั้งพรุ่งนี้รวดเร็วราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับ
สวัสดีครับพรุ่งนี้เลือกตั้งแล้วนะครับ
ยังไงเดี๋ยวเรา ปิดไลฟ์ก่อนถ้าเกิดตอนที่เจอคนเยอะๆอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์ใหม่แต่ยังไงเดี๋ยวทุกคนช่วยกัน
เอ้ยมีธงอีกนี่
แชร์นะครับ3อย่างที่จะต้องคอยดูอันที่1เช็คตั้งแต่คืนนี้ครับว่าคูหาอยู่ที่ไหนอันที่2เตรียมบัตรประชาชนให้พร้อม
นะ มือคุณด้วย
อันที่3ผมว่ากลัวฝนตกนะครับก็ไปกันตั้งแต่เช้าเลยน่าจะดีกว่าฝากทุกคนช่วยกัน
ทำหลายๆอย่างหน่อย
แชร์ข้อความนี้ไปให้ชาวพิษณุโลกด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับใครที่กลับบ้านมาแล้วมาเลือกตั้งเนี่ยต้องขอขอบคุณที่เสียสละเพราะเดินทางไกล
พรุ่งนี้เลือกตั้งกันนะขอเชียร์โค้งสุดท้ายนะคร
ก็ขอยกันิ้วให้เลยครับขอบคุณมากครับ
บ
สวัสดีครับเบอร์หนึ่งจากพรรคประชาชนนะครับขอบคุณนะครับพี่ครับ